สวัสดีครับผม โอ้ สวัสดีตอนเช้าๆครับ หลังจากที่มาได้มื้อหนึ่งนะครับผม มาเบิ่งหาเบิ่ง พู้น เห็นนกเขาบินอยู่ตัวหนึ่งครับ ว่าสิออกมาฟังเสียงนกเขาอยู่นาครับผม มิดจัด เพิ่งออกมานาครับในรอบ โอ้ หลายปี ว่าสิมาฟังอันเสียงนกเขาครับ เป็นจั่งใด เพราะว่าได้นกต่อมาแล้วครับ นกต่อสายภูเขา ไปเอามาแต่หนองบัวลำภูบ้านนี่ครับผม ไปพ้อเขาเจ้าเลี้ยงอยู่พอดี ผู้เฒ่าก็เลยเข้าไปถามครับ เหลือริวตันก็มีตัวหนึ่งครับ แต่ยังบ่เอามา ตัวนั้นงามครับ ริวตัน ชมบรรยากาศไฮ่นา ท้องไฮ่ท้องนาครับผม จากที่บ่ได้มาโดน ฮกหมดครับผม ฮกหมด ผมสิมาปรับใหม่ครับ ตรงแถวนี้ นกกะทันได้ฮ้าวปานใดครับ มาเช้าปานนี้ยังบ่ได้ยินเสียงนกขัน ครับ บรรยากาศฮกอีหลีครับ อันนี้บ้านผมสิรื้อ ใครอยู่แถวนี้ต่อนก เอิ้นได้เด้อครับเด้อ แต่ว่า นกผมบ่ทันได้ฮ้าวดอก เขาก็เอามาครับ แต่ว่าขันแล้วล่ะ ว่า บรรยากาศ อยู่ทางใหญ่ครับ ฮก พาเบิ่งสวนไผ่ครับ สวนไผ่ครับผม ป๊าดเนาะ เอาแตกคักเลย เบิ่งครับ ป๊าด ต้นน้อยไง โอ้ งามครับผม บรรยากาศป่าไผ่ครับ เบิ่งพุ้นเด้อ ป๊าด มันกำลังแตก โอ้ ขอซ่อนป่าไผ่ครับผม งามคักงามเนี่ย มืดตึ๊บครับ ยุงหลายตาหน่าย ฟังพุ้นอีกครับผม โอ้ ตัวน้อยใหญ่ครับ เสียงนกคือบ่มีเสียงขันจักตัว นกก็ได้ เพนียดก็ฮ้างมันครับผม สิมาหาค้อนเพนียดนำครับวันนี้ ไปใส่เพนียดเก่ามาล้างตั้งแต่สมัยตะปูตะปูครับ เอาไปถิ่มมอดจ่อไว้ จนปลวกขึ้น แต่ว่าบ่จ่อไม้นะครับ บ่จ่อไม้แม่เพนียด จ่อแต่ค้อน เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้แหละครับผม เดี๋ยวเฮ็ดเพนียดเฮ็ดหยังเดี๋ยว โอ้ นี่บินขึ้นนี่ตัวหนึ่งอยู่นกเขา เดี๋ยวมาค่อยมาเจอกันครับ ลองนกต่อ นกจอตัวนี้งามครับผม อดใจบ่ไหว แตกลายง่าหั่นดู แตกหมดงามครับ เกือบเต็มตัว เห็นนี่ โอ้ เด็ดเลย ไว้ส่ำนี้ครับผม บ่มีหยังหลายครับมื้อนี้ หาหยังเลาะนก อากาศเช้าๆครับ กับหาเลาะเบิ่งหน่อไม้ โอ้ย กำลังแตกขึ้นหลายครับ มีทุกกอครับ หน่อไม้ หรือว่าอยากได้พันธุ์หน่อไม้ก็ทักทายมาได้ครับผม ปลูกแป๊บเดียวครับ ใหญ่ส่ำ มาสิเข้า 3 ปี เอ้ย 3 ปีแล้วครับ 3 ปี 3 ปีนี่คือว่าใหญ่แล้วครับ เต็มที่แล้ว เอาส่ำนี้แหละครับผม เดี๋ยวมาเจอกันต่อนกครับ